สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านครับ ครับก็กลับมาพ้อกันอีกคือเก่านะครับกับ YouTube ช่องลูกอีสานอีหลีกับหวยคำนวณสูตรเดินดีนะครับ ครับสูตรนี้เป็นสูตรที่สองนะครับ สูตรหนึ่งก็ได้ลงไปแล้วนะครับ นี่เป็นสูตรที่สองนะครับของ เอ่องวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับกับ หวยคำนวณสูตรเดินดีของช่องลูกอีสานอีหลี สูตรที่สองครับสำหรับหลักสิบนะครับ สำหรับหลักสิบน่าจะมานะครับ ก็คือ เกตหรือเก่านะครับ นะครับเกตหรือเก่าหลักสิบ เดินดีนะครับ ก็ให้มาเกตกับเก่าสำหรับเต็มๆก็คือ หนึ่งสองสามเจ็ดเก้านะครับเป็นหลักสิบ จับคู่แล้วก็ได้หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสองสามสองเจ็ดสองเก้า สามสามสามเจ็ดสามเก้าและเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าสามเก้าเจ็ดเก้าเก้านะครับ นี่ก็คือ สูตรที่สองนะครับสำหรับ สูตรหนึ่งลงไปมือ สองมือที่ผ่านมานะครับ หวังว่าพี่น้องคงสิได้ติดตามกันแล้วนะครับ สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรที่สองถ้า ตรงใจกับ เอฟ ซี ที่เคารพนะครับก็แคปหน้าจอได้เลยนะครับ เป็นช่อง ของช่องลูกอีสานอีหลี นะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าแปดสามบนนะครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านครับ เป็นสูตรล่างบนนะครับทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองนะครับ เป็นสูตรล่างบนนะครับของช่องลูกอีสานอีหลี นะครับถ้าจังใดก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผู้ลงคลิปนะครับ สำหรับ หวยสูตรเดินดีนะครับก็สิได้ลงจังซี่ ไปตลอดถ้าหาก พี่น้อง เอฟ ซี ให้ความสนับสนุน นะครับติดตาม ด้วยดีตลอดมานะครับขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่เข้ามาชมในช่อง YouTube ของลูกอีสานอีหลี นะครับหวังว่าพี่น้อง คงจะให้ความ ติดตามนะครับ ถ้าถูกใจกรุณากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องเด้อ เพื่อจะอยู่ในอยู่นำกันไปดนๆนะครับ มาเบิ่งว่างวดนี้จะเข้าหรือหลุดนะครับ ครับก็มีประมาณนี้นะครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิเจอกันแต่เพียงแค่นี้นะครับ ขอให้พี่น้องต้องถูกหวยรวยเบอร์ร่ำรวยเงินทองกันทุกถูทุกคนครับสวัสดีครับ